นิทานเรื่อง น้องอุ่นผู้พิทักษ์ป่าตัวน้อย กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเด็กชายตัวน้อยวัยหกขวบ ชื่อว่าน้องอุ่น น้องอุ่นเป็นเด็กช่างสงสัย และรักการผจญภัย วันนี้เป็นวันที่น้องอุ่นตื่นเต้นที่สุดในรอบปี เพราะคุณพ่อและคุณแม่จะพาน้องอุ่นไปนอนกางเต็นท์ในป่าใหญ่เป็นครั้งแรก รถยนต์คันเก่งค่อยๆขับผ่านถนนที่คดเคี้ยว สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวขจี อากาศที่เคยร้อนในเมืองหลวง ค่อยๆเปลี่ยนเป็นลมเย็นสดชื่น เมื่อมาถึงลานกางเต็นท์ น้องอุ่นสูดหายใจเข้าเต็มปอด โอ้โห อากาศดีจังเลยครับพ่อ น้องอุ่นร้องบอกเสียงใส ใช่แล้วลูก คุณพ่อตอบพร้อมรอยยิ้ม แต่จำกฎเหล็กของเราได้ไหมครับอุ่น เรามาเที่ยวบ้านของสัตว์ป่า เราต้องเป็นแขกที่ดี ไม่ส่งเสียงดัง และไม่ทิ้งขยะแม้แต่ชิ้นเดียวนะ น้องอุ่นพยักหน้าหงึกงักอย่างตั้งใจ เขาช่วยคุณพ่อตอกสมอบกขึงเต็นท์จนตึงเปรี้ย พอฟ้าเริ่มมืด บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไป เสียงนกร้องเงียบหาย แทนที่ด้วยเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ร้องระงมเหมือนวงดนตรีวงใหญ่ คืนนั้นอากาศหนาวเย็นกำลังดี คุณแม่จุดตะเกียงดวงน้อยให้แสงอบอุ่น แทนการก่อกองไฟใหญ่โต เพื่อไม่ให้รบกวนสัตว์ น้องอุ่นนั่งกอดเข่า จิบโกโก้อุ่นๆ มองดูดาวเต็มท้องฟ้า ทันใดนั้นเอง แกรก แกรก เสียงฝีเท้าเบาๆเหยียบใบไม้แห้งดังขึ้นใกล้เต็นท์ น้องอุ่นหูผึ่งทันที เขาขยับตัวจะลุกขึ้นดู แต่คุณพ่อแตะไหล่ไว้เบาๆ แล้วส่งสัญญาณให้เงียบ จุจุ ดูนั่นสิอุ่น ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวสลัว เงาร่างหนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากแนวป่า มันมีขายาวเรียว เขาที่สวยงาม และดวงตากลมโตที่สะท้อนแสงไฟ กวาง น้องอุ่นกระซิบด้วยความตื่นเต้น พ่อครับ นั่นกวางจริงๆด้วย เจ้ากวางป่าตัวนั้นเดินเล็มหญ้าอยู่ห่างออกไปไม่ไกล มันดูระแวดระวังภัย หูของมันกระดิกไปมาตลอดเวลา น้องอุ่นรู้สึกเอ็นดูเจ้ากวางมาก เขาเหลือบไปเห็นขนมปังกรอบที่วางอยู่ข้างตัว ความคิดดีๆ ในมุมของเด็กก็แวบเข้ามา พ่อครับ กวางคงหิวแน่ๆเลย อุ่นเอาขนมปังให้มันกินได้ไหมครับ น้องอุ่นทำท่าจะหยิบขนมปังโยนไปให้ คุณพ่อรีบคว้ามือน้อยๆของน้องอุ่นไว้ทันที พร้อมกับส่ายหน้าช้าๆด้วยสีหน้าจริงจัง ไม่ได้นะครับอุ่น เราห้ามให้อาหารสัตว์ป่าเด็ดขาด ทำไมล่ะครับพ่อ ใจร้ายจัง มันอาจจะหิวก็ได้นะ น้องอุ่นหน้ามุ่ย คุณพ่อดึงน้องอุ่นเข้ามากอด แล้วอธิบายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ฟังพ่อนะครับลูก การที่เราให้อาหารสัตว์ป่า ไม่ใช่ความใจดี แต่มันคือการทำร้ายสัตว์ทางอ้อมที่รุนแรงมาก ทำร้ายยังไงครับ ข้อแรก อาหารของเราคือยาพิษของเขา ขนมของคนมีทั้งเกลือ น้ำตาล และเครื่องปรุงรส กระเพาะของสัตว์ป่าไม่ได้ถูกสร้างมาให้ย่อยสิ่งเหล่านี้ ถ้ากินเข้าไป เขาอาจจะท้องอืด ปวดท้อง ป่วย หรือถึงขั้นตายเลยนะลูก น้องอุ่นทำตาโต จริงเหรอครับ ข้อสอง เขาจะลืมวิธีหาอาหาร คุณพ่อชี้ไปที่เจ้ากวาง ถ้ากวางตัวนี้ชินกับกินอาหารจากคน มันจะไม่ยอมไปกินหญ้าหรือใบไม้ตามธรรมชาติ มันจะมารอขออาหารจากนักท่องเที่ยว พอมันหากินเองไม่เป็น วันไหนที่ไม่มีคนมา มันก็จะอดตาย หรือไม่ก็ร่างกายอ่อนแอจนหนีเสือไม่ทันนะลูก และข้อ สาม อันตรายจะมาถึงตัว สัตว์ที่คุ้นเคยกับคนจะไม่กลัวคน พอเขาเดินเข้าหาคน เขาอาจจะเดินไปหาพรานป่าใจร้าย หรือเดินออกไปบนถนนจนโดนรถชนก็ได้นะลูก น้องอุ่นมองไปที่เจ้ากวางอีกครั้งด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า ความรักที่แท้จริง คือการปล่อยให้มันใช้ชีวิตตามธรรมชาติ ไม่ใช่การยัดเยียดสิ่งที่ผิดธรรมชาติให้ ขณะที่สองพ่อลูกกำลังคุยกัน ก็มีแขกตัวเล็กอีกตัวเดินต้วมเตี้ยมเข้ามา มันคือเม่นตัวอ้วนกลมที่มีหนามแหลมอยู่เต็มหลัง มันเดินดมดมพื้นดินหาแมลงกิน ผ่านหน้าเต็นท์ไปอย่างไม่สนใจใคร ดูสิอุ่น แม่กระซิบ เจ้าเม่นกำลังทำหน้าที่ของมัน มันหาอาหารกินเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งขนมของอุ่นเลย เห็นไหมว่าธรรมชาติเขาจัดสรรมาดีแล้ว น้องอุ่นยิ้มกว้าง เขาหยิบขนมปังใส่กลับเข้าไปในกล่อง แล้วปิดฝาแน่นสนิท อุ่นเข้าใจแล้วครับ เราจะดูเขาอยู่เงียบๆ ไม่เข้าไปใกล้ ไม่ให้อาหาร และไม่รบกวนเขา นี่คือสิ่งที่คนรักธรรมชาติเขาทำกันใช่ไหมครับ เก่งมากครับลูกชาย พ่อลูบหัวน้องอุ่นด้วยความภูมิใจ คืนนั้นน้องอุ่นหลับไปในถุงนอนอุ่นสมชื่อ พร้อมกับความภูมิใจที่ได้เป็นผู้พิทักษ์ป่าตัวน้อย เขาไม่ได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เขาแค่ไม่ทำอะไรเลย เพื่อให้ธรรมชาติยังคงเป็นธรรมชาติ เช้าวันรุ่งขึ้นก่อนกลับบ้าน น้องอุ่นช่วยพ่อกับแม่เก็บขยะทุกชิ้น แม้แต่เศษพลาสติกเล็กๆ ที่ไม่ได้ทำตกไว้ เพื่อให้แน่ใจว่าบ้านของพี่กวางและพี่เม่น จะสะอาดและปลอดภัยเหมือนเดิม รถยนต์เคลื่อนตัวออกจากป่า น้องอุ่นมองกลับไปที่แนวต้นไม้แล้วโบกมือลาเบาๆ bye bye นะเจ้ากวาง bye bye นะเจ้าเม่น ขอให้แข็งแรงและหากินเองเก่งๆนะ อุ่นสัญญาว่าจะไม่เอาขนมมาให้พวกเธอเด็ดขาด เพราะอุ่นรักพวกเธอไงล่ะ
ข้อคิดสอนใจ รักสัตว์ต้องรักให้ถูกวิธี การให้อาหารสัตว์ป่าไม่ใช่การทำบุญ แต่เป็นการทำร้ายสัตว์ทางอ้อม เพราะทำให้สัตว์ป่วย เสียสัญชาตญาณการหากิน และนำไปสู่อันตรายอื่น ๆ เป็นนักท่องเที่ยวที่ดี การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ คือการเข้าไปสัมผัสธรรมชาติ โดยทิ้งร่องรอยให้น้อยที่สุด ไม่ทิ้งขยะ ไม่ส่งเสียงดัง และไม่รบกวนเจ้าถิ่น เคารพธรรมชาติ ธรรมชาติมีความสมดุลในตัวเองอยู่แล้ว มนุษย์เรามีหน้าที่เพียงเฝ้ามองดูความงามนั้น ด้วยความเคารพ โดยไม่เข้าไปแทรกแซง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องอุ่นด้วยนะครับ